มันไม่เห็นนะ
อุ้ยชนหายเฮียแล้ว โอ้ชิบหาย
ชนกัน
ไปเร็ว กูไปเร็ว เอ้ยอย่าชน ถังน้ำมันมีกล่องซ่อมมีพร้อมมาเฮ้อะ
อย่ายิงยางกันเล่นเด้อ
ไม่ใช่ โอ้อีกน่าจะเทากว่า กูจะเห็นมาดิกูไม่ได้ขับกูไม่ได้อะไรแต่กูรู้ว่า
โอ้รถแรงเหรอเฮีย
อยู่ไหนวะ
ว่าไงเพื่อนว่าไงมีน
นี่ดิ
ได้เพื่อน
จากฉันไป
เอาครับจุดหมายปลายทางอยู่ตรงไหนครับนายก
บอกครับเดี๋ยวบอก
นี่ฮะ
พร้อมเดินเช็ค APS ยัง พร้อมยัง
เหรอเช็คเหรอ
อ้าว อุ้ย ขอโทษค่ะ ไม่ทันแล้ว
สวยสวย
เอ้า ค่ะ โอ้ยชิบหายแล้วขับรถกูยาก กูเครียดเลย
ขอโทษนะ จริงจะอันนี้ตั้งใจผมดูทรงแล้วตั้งใจจริง จัดการแล้วเราจัดการได้จบแล้ว
ขอโทษครับขอโทษขอโทษขอโทษไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ยิงกันได้พี่เดี๋ยวห้ามยิง
รอบสุดท้ายอีกแล้วเหรอ
รอบสุดท้าย รอบสุดท้าย
สรุปมันต้องไปที่ไหนครับนายก
มันยิง
แป๊บนึงครับเดี๋ยวบอกรอ25ก่อน
ยิงเคแก๊งเด็กแว้น ยินมึงน่าสงสารจังวะเพื่อน เพื่อนมึงน่าสงสารจังวะเพื่อน
อุ้ยงอนแล้วงอนแล้ว
บอกให้มันเป็นเพื่อน อุ้ยยิงกันวัยรุ่นอย่ายิงกันอย่ายิงกัน
กูหาก่อน กูหาเจอนะ
เฮียอย่าวี
มึงเคลียร์กับรถถังข้างหน้ามึงก่อนอ้วนมึงเคลียร์กับรถถังข้างหน้ามึงก่อนเพื่อน
ครับพี่
มึงเคลียร์กับรถถังมึงก่อนเพื่อน
จัดเลยจัดเลยรถถังจัดเลยจัดเลย
รถอะหัวมา
มาดิ มาดินะ
กูโดนยิงพี่มึง
ขับรถแข่ง อ่า
<laughs>
เริ่มตอน25นะ
มึงยิงยางให้มันแตกดิเพื่อนยิงยางให้แตกดิเพื่อนอ้วนมึงยิงยางรถถังให้แตกดิเพื่อน
มึงรั่ววะเนี่ยมันแตกได้ด้วยเหรอ
มีแข่ง2รอบนะไปกลับเหมือนเดิมแต่รอบที่เดิมเลย
ไปกระบอกชี้หน้ากูแล้วเพื่อน
ที่เดิมที่ไหนอะ
ตลาดบนครับตลาดบน
รถผมล่า
เราต้องทำยังไงอะครับพี่
มีอะไรที่แบบออกตัวพร้อมกันไหมครับเวลาน่าจะไม่ตรงกันนะ
กระดาษบนสุดอะเพื่อนกระดาษบนสุดอะ เลยสนอไปอะ
ขับถึงไหนครับทุกคน
แอบปั๊มน้ำมัน
ที่เดิมครับที่เดิมครับเมืองบนครับเมืองบนนะ
ของ
โอเคครับโอเค
ได้เริ่มเบิ่มครับ
เบิ่มเลยเหรอ
เบิ่มเลยกับชัยอีเวนต์5
ยิงได้ไหมครับยิงได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้ห้ามยิงกันนะถ้ายิงกันผมไม่แจกเลยนะ
ฮัลโหลครับแอดมินผมยังไม่ได้รถเลยครับแอดมินครับยังไม่ได้รถเลยเฮียม้าเนี่ยยังไม่ได้รถเลย
แอดยังไม่ได้รถ
เฮียม้า
โอ้ยแล้วใครชนรถเนี่ยอีบ้า
ไม่ช้าขอข้าวหน่อย ขอข้าวหน่อย ขอข้าวหน่อย
โอ้ยจะนอนแล้ว
เลยจะแล้วนะ
นานจัง
จะ 25แล้วนะ
มันก็25แล้วเหรอพี่
นายกนาฬิกาไม่ตรงเหรอครับ
25แล้ว
ขอโทษที่ผมอยู่อเมริการอแป๊บ
โอเค
เอาไม่ขึ้นหน้าจอใครพ่อ
ถอยหลังนะถอยหลังนะถอยหลังนะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เลยเส้นครับเลยเส้น
ไอคนนี้อยากได้อยากเล่นด้วยอะดิ
พี่เอาเสาข้างหน้าออกให้หน่อยได้ไหมครับ เสีย timing ครับ
มันเห็นไม่เหมือนกันครับมันเห็นไม่เหมือนกัน อ่ะ
สองข้างหน้าคืออะไรอ่ะ
ไปนี่ครับ เล่นไหมครับสองคนนี้เล่นไหม
โอ้โห แล้วก็ขับมาได้ไหม
อ้วนไม่เล่นเหรออ้วนอ้วนไม่เล่นเหรอ
ไอเด็กแว้นไม่เล่น
ขึ้นรถนะครับขึ้นเลย ถ้ารถถังยิงคือเริ่มนะ
มันไม่เห็นนะ
อุ้ยชนหายแค่นั้น โอ้โหชิบหาย
ชนกันเลยเดี๋ยว
ไปเร็ว กูไปเร็ว เอ้ยอย่าชน โอ้ นี่ ไม่ได้ไอ้นี่แน่เลย รัดเข็มขัด โอ้ยเนาะ โอ๊ยอย่าทำ โอ้ยมันก็ยากโพดเด้นี่ อุ้ย โอ้ย จะรีบชนหาพี่อะไร
โอ้โห
ไป
ชนแนวบาด
โอ้ยเสียเวลาจังเลย ไป ไอ้หนุ่ม น่าสงสารจังเลย เร็วเร็วเว้ยเนาะ กูไปก่อนแล้ว เว้ย แล้วมันสิ่งจังหวะไปแต่งมาเหรอ โอ๊ยฮะ ฮะ
อะไรอ่ะ อะไรอยู่
คืออะไรอ่ะ อุ๊ยก็ให้กูไปก่อนสิไอ้เชี่ย
อะไรอ่ะ ให้วิ่งไปเหรอ
โอ้โห โอ้ยไอ้เชี่ยนี่
ครับ
เฮ้ย ตายปะนี่ โอ้ยอย่าเพิ่งเหยียบกันสิใจเย็น โอ้ย
โอ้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 อุ้ยรถโอ้ย โอ้ยสงสารซะบ้าง ทำไมอะเรามาเอาเราต้อง เปิดมา โอ้ย โอ้ย อีเชี่ย โอ้ย มา กูชนแม่งไอ้ขี้ <laughs> กูเริ่มไม่ไหวแล้วกูโมโหแล้วเนี่ย ชนทำเหี้ยอะไรไม่แหกตาดูดิ น่าไอ้รถจิ๋วน่าจะไอ้นี่มากกว่าปะวะ โอ้ย สมน่ะ ท่านี้ได้ปะ <laughs> มันช้าหรือมันเร็วกว่าเดิมวะ
พี่ที่หนึ่งใช่ไหมผมตามหลังพี่อ่ะผมที่สอง
ที่หนึ่งอยู่นี่ที่หนึ่งอยู่นี่ที่หนึ่งอยู่นี่
ที่หนึ่งอยู่นี่เฉย
ที่หนึ่งอยู่นี่ที่หนึ่งอยู่นี่
ที่สองที่สองที่สอง
ครับ
ไม่มีเกมนะที่สองนะที่สองจริงนะ
ที่สองตัวจริงอยู่นี่ครับ
ครับ
ที่สามอยู่นี่ครับ
ผมตามหลังครับ
ระวังลงครับกันอย่างนี้ เลยอ่ะตอนแรกไม่รู้อ่ะ
ไอ้โบ
อะไรอ่ะ ผมตามพี่นึกว่าเคยไป
ผมแล้วบอกเขาร้อย
ได้พี่พ่อไหม
เก็บของไปไหนครับ
ใครก็
มา
แอดเก็บรถเมย์อยู่พี่รอแป๊บนึงนะพี่
เดี๋ยวผมที่สองผมที่สองผมที่สอง
ไปร้องเรียนดิพี่ไป
เจ็ด
ติดเข้าติด
จำได้
ครับ ห้าครับผมห้าครับ
ผมที่สอง
หมดแล้ว
คุ้มไหมมันคุ้มไหมฉันทำอะไรอยู่
เข้าไม่ได้อะ
หนูไม่ใช่สิค่ะ อ๋อ ยังไม่ถาม <laughs> โอ้ยกูจะทันสบอเย่